สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในหัวข้อเรื่อง การอนุบาลลูกไก่นะครับ ว่าในกรณีที่ว่าไก่ ฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบไม่พร้อมกันนะครับ เราจะมีวิธีการอนุบาลลูกไก่โดยการนำลูกไก่ มาฝากไว้อีกแม่หนึ่ง จะทำยังไงนะครับ ก็สืบเนื่องจากที่ลงคลิป ไปเมื่อวันก่อนนะครับ อ พอลงไปเกี่ยวกับ การนำลูกไก่นำฝาก นะครับฝากเลี้ยง ไว้กับแม่ไก่ นะครับอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ ที่ คนละไซส์กันนะครับ ว่า เป็นยังไงมั่งนะครับวันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนี้ครับที่เข้ามาแลกเปลี่ยน นะครับครับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงก็ มีหลากหลายประสบการณ์นะครับที่แลกเปลี่ยนกันเข้ามา ครับ สาเหตุที่ทำให้ ลูกเจี๊ยบหรือลูกไก่ตายนั้นก็ โดยวิเคราะห์ดูแล้วนะครับก็โดนจิก นะครับสืบเนื่องมาจากว่า ลูกไก่เนี่ยเป็นคนละไซส์กันนะครับ แล้วก็ เอาไปใส่นะครับ แล้วก็โดนจิกนะครับ ก็สูญเสียไปทั้งเจ็ดตัวนะครับที่ฝากเลี้ยงไป นะครับ ก็มีข้อแนะนำเข้ามาจาก เอฟ ซี นะครับก็คือการที่เราจะนำลูกไก่ไปอนุบาลในวงบ่อซีเมนต์หรือฝากเลี้ยงไว้ นะครับกับแม่ไก่ตัวอื่นเนี่ย นะครับเราก็ควรจะ เอาไปฝากไว้ในช่วง กลางคืนนะครับที่เขากำลัง กกลูกเจี๊ยบอยู่นะครับ เราก็ควรแยกมาอนุบาล ต่างหากนะครับ แยกแม่ไก่ ตัวของแม่เขาเองเลยนะครับ แยกเข้ามาอนุบาลต่างหากแล้วก็ของลูกเขาเองเลยนะครับ เพื่อที่ป้องกันที่ไก่จิกกันตายนะครับ แล้วก็ แล้วก็หลีกเลี่ยงให้ไก่คนละไซส์นะครับจิกกันตายแล้วก็ บางทีลูกไก่ของแม่ไก่ตัวที่ฟักอยู่หรือว่ากกอยู่ นะครับหรือว่าอนุบาลอยู่เนี่ยจะไม่ทำอันตรายต่อ ลูกไก่ที่เรานำไปฝากเลี้ยงนะครับฝากอนุบาลเลี้ยงกับแม่ไก่ตัวอื่น นะครับ ทางที่ดีก็คือให้แม่ไก่ตัวไหนก็ให้เลี้ยงลูกตัวเองนะครับในวงบ่อซีเมนต์ นะครับส่วน ไข่ที่เหลือ ก็ไปฝากแม่ไก่ที่กำลังฟักอยู่ นะครับเมื่อฟักออกมาแล้วครับ ก็นำแม่ไก่ตัวที่ฟักนั่นแหละครับ มา อนุบาลนะครับ เพื่อจะลดการสูญเสีย นะครับ นี่นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับ ก็หลากหลายคุณค่าหลากหลายประโยชน์ แล้วพวกเราสามารถทำใช้ประโยชน์จริงนะครับ ซึ่งทางช่องเองก็นำวิธี ที่ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับ ช่องของเราก็คือช่องวิถีพอเพียงนะครับ หากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับ ก็มีหลากหลายผู้มีประสบการณ์นะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยน ทำให้เรามีความรู้มีสาระดีๆนะครับ ได้มาแบ่งปันนะครับกับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่แหละครับ ช่องของเราคือช่องของการเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ทุกคนคือเจ้าของช่องร่วมกันนะครับ ทุกคนก็คือสามารถแลกเปลี่ยนแนวคิดดีๆนะครับ มีปัญหาอุปสรรค หรือว่ามีประสบการณ์ดีๆเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเข้ามาแชร์กันครับ เพื่อที่เราจะ สามารถพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ นะครับ และก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวในการเลี้ยงไก่ นะครับ อย่างน้อยก็เป็นการสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับ ตัวเองและครอบครัวนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุน นะครับ ลดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน และก็เป็นการเพิ่มรายได้นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแลกเปลี่ยน ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ครับท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ก่อนจะลากันไปก็ขอฝากช่องนะครับ ช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ ก็เป็นช่องใหม่อีกช่องหนึ่งนะครับ ของช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหาร แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ในเชิงอนุรักษ์นะครับ ครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ